ช่วงนี้ Bitcoin ก็ยังร่วงอยู่อีกนะครับผม สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand แล้วผมต้องเป็นผู้ดำเนินการอีกเช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วในวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับข่าวที่น่าสนใจนะครับผมที่เราเนี่ยจะนำเสนอกันทั้งสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยใต้ description นะครับผมมีเหรียญ presale นะครับผมใครที่อยากจะเก็งกำไรก็อยู่ใต้ description นี้ได้เลย อีก สาม วันชี้ชะตา Bitcoin ลุ้นถ้อยแถลงของ Jerome Powell ซึ่งจะกำหนดทิศทางตลาด ตอนนี้เข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญที่ Bitcoin นั้นจะต้องจับจ้องนั่นก็คือการประชุมเศรษฐกิจประจำปีที่แจ็กสันโฮลอีก สาม วันข้างหน้า ซึ่งมีถ้อยคำแถลงการของ Jerome Powell ประธานธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งอาจจะชี้ชะตาของ Bitcoin เลยก็ได้ ซึ่งในระยะสั้นเนี่ยอาจจะพุ่งทะยานหรือการปรับฐานครั้งใหญ่ แต่การตัดสินใจครั้งนี้นะผมก็มีความสำคัญต่ออนาคต Bitcoin ด้วยเช่นกัน และทีนี้การประชุมที่แจ็กสันโฮลไม่ใช่แค่รวมตัวของนักเศรษฐศาสตร์ แต่รวมถึงประธานเฟดจะส่งสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายทางเศรษฐกิจในอนาคตของสหรัฐ ซึ่งมีผลกับตลาดการเงินทั่วโลก รวมถึงบิตคอยน์ด้วยเช่นกัน ซึ่งคำพูดของ Jerome Powell นั้นจะถูกตีความเพื่อคาดการณ์ทิศทางอัตราดอกเบี้ย ซึ่งตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่นักลงทุนเนี่ยจะต้องสนใจ โดยเฉพาะสินทรัพย์เสี่ยงอย่างบิตคอยน์ด้วย ซึ่งถ้าหากว่าโพเวลเนี่ยออกไปในเชิงผ่อนคลาย มีการพูดถึงการลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคต ก็จะกลายเป็นบิตคอยน์เนี่ยราคาอาจจะพุ่งก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าในทางกลับกันมีโอกาสที่จะเพิ่มดอกเบี้ย เพื่อสู้เงินเฟ้อต่อไป หรือคงค่าดอกเบี้ยต่อไปเนี่ยจะทำให้มีแรงกดทำให้ราคาบิตคอยน์นั้นลดลงก็ได้ ซึ่งช่วงนี้นะผมบิตคอยน์เองเนี่ยก็จะ sideway กันงี้ต่อไป ซึ่งตรงนี้นะครับผมสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย Jerome Powell ไม่เพียงจะต้องรับมือกับตัวเลขเงินเฟ้อเท่านั้น ตอนนี้จะต้องรับมือกับโดนัลด์ทรัมป์อีกด้วย ซึ่งเขาเนี่ยต้องการให้ลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และตรงนี้ก็จะส่งผลกับบิตคอยน์แน่นอน ซึ่งอัตราที่สูงเนี่ยทำให้การถือครองทรัพย์สินไม่สร้างผลตอบแทน มีต้นทุนเสียโอกาสที่สูงขึ้น และนักลงทุนอาจจะหันมาหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเกิดว่ามีการลดดอกเบี้ยบิตคอยน์เนี่ยจะกลับมาดึงดูดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็เฝ้ารอว่าโพเวลเนี่ยจะหาจุดสมดุลระหว่างเงินเฟ้อกับเงินฝืดได้อย่าง ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องรอสัญญาณของ Jerome Powell ที่จะชี้ทิศทางว่าจะไปหรือจะลงนั่นเองนะครับผมสำหรับ Bitcoin ในวันนี้ แล้วก็คริปโตตัวอื่นๆด้วยนะ แล้วถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับ Bitcoin เอาแน่นอนนะครับผมว่า Bitcoin เนี่ยมันมีการซื้อขายด้วย ยู เอส ดอลลาร์เกิดขึ้น ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์แล้วมันก็จะทำให้มีความสวิงของ ยู เอส ดอลลาร์เกิดขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อตรงนี้มันก็ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยพุ่งทะยานขึ้นแบบอยู่เฉยๆเลยอ่ะก็พุ่งทะยานถูกไหมเพราะว่าค่าของตัว ยู เอส ดอลลาร์เองเนี่ยถูกกดลงก็ทำให้ Bitcoin เนี่ยราคาสูงขึ้น อันนี้แบบเฉยๆนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีมีการเอาเงินดอลลาร์เนี่ยมาใส่ไว้ใน Bitcoin ด้วย มันก็จะทำให้ราคาสูงขึ้นไปอีกนะฮะ ก็ทำให้ Market Cap เนี่ยโตขึ้นได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมวิธีการวิเคราะห์ โอเค ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วเหรียญพิเศษอยู่ใต้ description นะครับผมก็ลองไปดูกันได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม